จะพาไปโลกใหม่นั่นเองนะครับผมโลกใหม่ในครั้งนี้เนี่ยสมมติคุณท่านผู้ชมคุณ700แล้วใช่ไหม ก็แนะนำให้ฟาร์มถึง750นะแต่ผม700พอขี้เกียจนะก็ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะพอ700แล้วนะฮะก็ให้เราไปที่เกาะคุกกิ้มเพดาวเนาะก็ซึ่งเกาะ เวล600จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็ให้เราไปตรงนู้นเนาะ ซึ่งเกาะที่มากันนะแล้วก็มีของ drop ด้วยนะแถวนี้ก็ มาจับจ่ายกันได้นะใครอยากจะฆ่าทิ้งอะไรเนี่ยไม่เอา แค่ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับก็กด text ไปนะเขาจะให้ key เรามานะเราจะต้องไปที่ ตรงนู้นนะครับเพื่อที่จะเอา key มันนะมาเนี่ย key ไปใส่ประตูแล้วก็ไปตีกับ บุคคลคนหนึ่งนะครับ เราต้องตีให้ได้นะครับต้องตีให้ได้ต้องตีชนะพูดง่ายๆ ผลที่แนะนำก็น่าจะเป็นผลพานะครับแต่ผมไม่มีเลยผมสายฟรีไงไม่ใช่สายเติมไง ถ้าใครอยากให้ผมเป็นสายเติมก็สปอนเซอร์เข้านะครับลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนะเป็นลิงก์ Discord นะเข้าได้หมดทุกเจ้าเลยนะนี่นะฮะ แกให้เรามาที่เกาะน้ำแข็งตรงนี้นะฮะแล้วก็หยิบ key มานะครับแล้วก็ ยัดใส่เข้าไปเลยแล้วมันก็จะเปิดแล้วให้เราสู้กับไอ้ตัวนี้นะ เกือบตาย ก็ตอนนี้ผมก็กำลังหาผลพาอยู่นะคือมันไม่มาขายสักทีเว้ย แล้วผมก็จะต้องรีบไปเกาะใหม่เนี่ยซึ่งเกาะใหม่เนี่ยถ้าใช้ผลพาฟาร์มจะดีกว่า เนี่ยครับ ก็เลยมุ่งหมายว่าจะต้องได้ผลพาตรงนี้แต่มันก็ยังไม่ออกมาวางขายดูเงินผมดิ เงินยังเยอะโอเค ตายตายซะ โอเคเมื่อมันตายแล้วนะให้เรากด X เปิดนะครับมันก็จะขึ้นข้อความอะไรมาก็ไม่รู้นะผมก็อ่านไม่ออก เสร็จแล้วก็เราก็สามารถไปโลกใหม่ได้แล้วนะซึ่งวิธีการไปโลกใหม่ให้เราไปที่ เกาะ เกาะไหนอ่ะ เกาะที่มันจะอยู่ตรงนู้นนะครับเป็นเกาะที่เอาไว้ซื้อของเหมือนกันนะฮะ ผมว่าจะบินช้านิดนึงนะเพราะว่าเลือดไม่เต็มนะจริงๆควร reset ตัวละครมันไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปไปแล้วกันนะก็ฟังเพลงสบายๆไป นี่นะครับก็เป็นเกาะตรงนี้นะเราก็มาถึงแล้วให้เราเบี่ยงซ้ายไปทางนู้นนะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะมันจะเป็นตัว ABC ที่หันหน้าไปทางเกาะมารีนฟอร์ดเล็กนะครับ ก็ให้เราลงไปเลย โอเคพอเรามาเสร็จแล้วก็ ทำการมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะ มันก็จะพาเราวาร์ปไปที่เกาะใหม่เลยนั่นเองนะ เนี่ยครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น Blox Fruits เหมือนกันนะ แต่อีกเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่พัดลมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เพราะว่ายังไม่ได้เอาไมค์มานะ ก็จะเป็น โลกใหม่นั่นเองนะฮะ ว้าว เป็นไง โอเคนะครับ เมื่อกี้พื้นที่ไดเต็มนะ ก็ให้เรามาทำการ set spawn ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ set spawn อันนี้คือกลับโลกนะ โผล่ที่ตรงนี้ให้เราโดยอัตโนมัตินะ ซึ่งผมไม่ได้ set spawn ที่ตรงนี้นะครับ ก็ดูก่อนว่าผลอะไรมาขาย ผลมืดอ่ะ ผมอยากได้ผลพามากเลยแต่ผมไม่มีเงินนะ เดี๋ยวพาไปทัวร์ก่อนนะ โอเค จริงๆ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูต่อว่าผมจะไปทำอะไรในนั้นก็สามารถดูต่อได้นะครับ จบคลิปแล้วนะครับ ก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเรียนต่อละ <laughs> นะ คือได้พักแล้วนะ ประมาณเท่าไหร่วะ เที่ยงปะ
Wow.
เวลาลายนี้ค่อนข้างจะสุดโหดเลยนั่นเองนะครับ ก็งานก็สั่งเยอะ double 2นะครับ โอเค ก็ดูผมไปสอนไปโลกใหม่ อันนี้ก็หมดคลิปแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการพักทัวร์เฉยๆนะครับว่ามีอะไร นี่ครับ อันนี้ก็เป็น set spawn นะ set spawn อยู่ตรงนี้นะ ส่วนตรงนั้นก็คือกลับบ้านของเรานะ กลับบ้านไม่ใช่กลับบ้านสิ กลับโลกเก่านะ นี่ก็มีผลขายเหมือนกันเลยนะ น่าจะเชื่อมต่อกันแหละ โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวขอใส่ผ้าคลุมก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนไปทางด้านของเกาะอื่นนะ ซึ่งในโลกใหม่นี้ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียวเชียวนะ ก็มาแล้วก็นี่ครับ จะมีเจ้าลิงจ้อ <laughs> มันจะตีเราไม่เข้าตอนเวทเท่าไหร่ โอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บ ตีไม่เจ็บเลย โอเค ก็ให้เรามารับ quest ตรงนั้นต่อได้เลยนั่นเองนะ ชึบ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 นี่ครับ ให้เรามารับ quest ตรงนี้ได้นะ เป็น area 1 แล้วผมขอหาสถานที่ที่ผมอยากมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้ว อันนี้คืออะไร ไม่รู้ สถานที่ ร้านค้ามันอยู่ไหนนะ ร้านค้าที่ผมต้องการหามาเนิ่นนาน เออนี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วไอ้นี่ใคร ไม่รู้ เย้ มาได้แล้ว ว้าว ตรงนี้แหละผมโคตรชอบเลย เอ้ย ไอ้ผลอะไรอะ โอ้ผลสไป ต้องกินลมชมวิว บอกเขาอะ สไป อยากได้ ผล พระ นะ ได้ผลพระเอ้ยเรามี lightsaber คือกันเลยนาย เฮ้ยมันไม่ใช่ lightsaber มันนะ โอเค ผู้ชมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ นี่ ก็กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าสปอนเซอร์จะเข้าก็เข้าได้นะฮะก็ไม่ว่ากันนะโอเคบ๊ายบาย